เอาละครับทุกคนวันนี้เรากำลังจะไปวัด
วัดแรก
แร้งอ๋อ <coughs>
เรามาถึงนะครับที่
อันนี้คือทางเข้าวัดแร้งนะครับ
ศรีสุดา
มันก็จะเป็นป่า
อยู่
รก
นะครับต้องด่านได้ไปทางนี้นะครับ
วัดแร้ง โอ้ขลังมากเลย จุดนี้นะครับ ก็จะเป็นกำแพงอิฐ
ที่เราดูในหนังได้ที่ท้าวศรีสุดาจันทร์มาแอบ อยู่ในโบสถ์สมัยก่อนตรงนี้เป็นโบสถ์เป็นวัด
อ่าฮะ
จำได้ไหม ในหนังที่ใครเล่นคำพลลำพูนเล่น
โอ้
ไม้เลย เห็นไหม
คือ ต้นไม้มันเกิดทีหลัง
มันทับไปทับอิฐนะ เนี่ยดูอิฐมันอยู่ในต้นไม้น่ะแสดงว่า
มัน
ต้นไม้มันเกิดที่หลังแล้วมันก็ไปทับ อิฐอีกที
น่าจะเป็นต้นกาฝากอะ ที่ เอาขี้ไว้ข้างบนน่ะ แล้วก็ต้นไม้ก็หย่อนรากลงมาก็จะประมาณนี้
เห็นไหมตรงหัวมุมนะเหมือนมุมมีอิฐโผล่มามุม
นี่ครับ
อันนี้คือต้นอะไรต้นโพ
ใช่ เป็นต้น
เนี่ยเหมือนใบโพต้นโพ
โพ เป็นต้นโพครับต้นโพ ตรงนี้ก็จะเป็นซากของเจดีย์เก่า ไม่อยู่ในป่า
แต่ก่อนนี้ยังไม่ได้มากั้นบูรประคองไว้งั้นเพราะว่ามันล้มไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
อันนี้ก็จะเป็นเด็ก กำลังกิน นะครับทุกคน ดูขลังมาก
นี่ก็อิฐเก่า
อันนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปที่ไม่มีเศียร เป็นวัดที่ เหมือนจะถูกลืมนะ คนเพิ่งจะเข้ามาช่วงหลังๆเนี่ย
ท้าวศรีสุดาจันทร์ เข้ามาตอน
อันนี้ไปไหนเนี่ย
สร้างพระนะ นี่ก็สร้างพระนะเนี่ย
นี่เป็นซากพระเก่านะครับ
ที่เราเหยียบตรงนี้จะไปถึง
ใช่
น่าจะอิฐจากโบสถ์
เป็นวัดเก่าที่ บอกเลยว่า รก ขลัง
เนี่ยล้มลงมาไง เจดีย์
แต่กำแพงนี้แบบ
พี่ว่าน่าจะมีคนมาขุด ในเจดีย์ไปแล้วเพราะว่า สมัยก่อนนะเขาจะฝังของเวลาจะสร้างเจดีย์เขาจะต้องเอาทองหรือเอาของมีค่า ไว้ใต้ฐานเจดีย์
กำแพงนี้ สวยอะ
คลาสสิก
คลาสสิก มีรากไม้หุ้ม นะ
ร่องรอยของประวัติศาสตร์
ประวัติศาสตร์ ข้างในมีอะไรอีกไหม
ฮะก็มาขอเข้ามาได้
มีอะไรไหมข้างใน
ไม่เคยเดิน
มาหา
หมดแล้วเหรอ
ไม่เคยเดิน
มาหาอธิษฐาน
อันนั้นบ้านคน
เหรอมีแค่นี้เหรอ
ใช่
ใช่แล้วเดี๋ยวเราไปวัดมันจะมีวัดนู้นอีก
โอ้
วัดที่ปักประจานเนี่ยคือวัดนี้คือวัดที่เขา มาจับขึ้นจับท้าวศรีสุดาจันทร์ประหารชีวิตตัดหัวตรงนี้นะครับ
อืมอืม
แล้วเขาก็จะเอาหัว ไปประจาน
ตรง
ตรงวัดใน วัดในนี้
อันนี้คือเรื่องเล่านะครับประวัติศาสตร์ย้อนหลัง
ประวัติศาสตร์ที่ละคร เอามาทำตอนนี้ เขาก็ถือว่าเขาเป็นกษัตริย์องค์เดียวของ ไทยนะที่ เพราะเขาอยากจะมาทวงพระเจ้าเขาจึง เขาเรียกว่าทายาทของเมืองเจ้าอู่ทอง
อืม
เพราะ อู่ทองเป็นคนสร้างอยุธยา ตอนนี้
พระเจ้าอู่ทอง
ใช่
อันนี้เรากำลังจะออก ไปข้างนอก
สมัยก่อนคนเดินเท้าก็อย่างนี้เนี่ย
ใช่
เสริมเราได้เจอดินแล้ว
<laughs>
เนี่ยดินจริงๆ
ตรงนี้ก็เป็นสะพานที่เขาสร้างใหม่นะครับที่
เราอยู่กรุงเทพเราไม่เคยเจอดินเลยนะลูก
เป็นทางเดินข้ามลำคลองเข้ามา
เอ้า เราไม่เจอ
คาดว่าน่าจะเป็นที่รู้จัก
ถึง
กัน
เวลาไปเดินห้างไปเดินอะไรเห็นปะล่ะ
ไม่นาน
ว่าไฟฟ้ามันสถิตอย่างนี้
อืม
นี่เราไม่ได้เดินดินเลยนะ พื้นพวกนี้มันมีสื่อหมด ไฟ